วันนี้จะมากินบักนาวครับ นาว วันนี้จะมากินบักนาว <laughs> วันนี้จะกินมะนาวครับ กินมะนาว มะนาวครับ มะนาว กินบักนาวครับ กินบักนาว แซ่บแซ่บครับ แซ่บ บักนาวแซ่บแซ่บครับ มะนาวแซ่บแซ่บ
โอ้ย
แซ่บครับ แซ่บบักนาวครับ บักนาว ช่วงนี้บักนาวหลายครับ ต้องกิน เดี๋ยวมันสิเน่าหมด มะนาวเยอะ
โอ้ย เอา
อยากคว่ำใช่ปะ ได้ครับ ช่วงนี้มะนาวเยอะ
โอ้ย
ช่วงนี้มะนาวเยอะครับ
มีผู้ใดมาเก็บเจ้าเด้อ
ช่วงนี้มะนาวเยอะ แซ่บแซ่บครับ แซ่บแซ่บ แซ่บ มะนาวรสเปรี้ยวๆ ครับ รสเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ มะนาวเปรี้ยวๆ ครับ มะนาวรสเปรี้ยว มะนาวรสเปรี้ยวครับ มะนาวรสเปรี๊ยวๆ แซ่บๆ บ่มีเงินซื้อปลาหมึกครับ ก็เลยกินบักนาว บักนาวสดจากต้น บักนาวหลาย บ่มีเงินซื้อปลาหมึก ซื้อกุ้ง เลยกินบักนาว โอ้ เปรี้ยวได้ใจครับ เปรี้ยวได้ใจ พอแล้วเนาะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมเด้อครับ เดี๋ยวสิมากินโชว์ให้ฟัง โอ้ กินโชว์ให้เบิ่งอีก สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบายครับ